เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่เกม AOT หรือว่าเกม Attack on Titan กันอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเล่นและก็รีวิวตัวซาชานั่นเองนะฮะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนั้นผมไม่ได้ทำการรีวิวนะครับผมแค่ลงไปแล้วก็ให้คุณผู้ชมไปดาวน์โหลดเฉยๆนะวันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็เล่นให้คุณผู้ชมดูกันนั่นเองนะฮะ โอเคจะเป็นยังไงก็เราติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเอาเลยนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาในหน้าเกมแล้วนะและนี่ก็คือหน้าตาของซาชานั่นเองนะฮะ เราจะมาอธิบาย skill กันก่อนเลยนะครับ skill แรกนะครับมันก็จะเป็น skill หยุดเวลาเหมือนตัวมิกาสะแล้วก็รีไวนะฮะส่วน skill ที่2จะเป็น skill ที่ OP แล้วก็โกงที่สุดเลยนั่นเองนะครับ ก็ไม่ถึงที่สุดหรอกแต่ว่าก็โกงอยู่นั่นเองนะฮะ เป็น skill ยิงธนูนั่นเองนะฮะ แต่ว่าการยิงธนูครั้งนี้นะฮะของเกมนี้นะมันไม่เหมือนกับการยิงธนูทั่วไปนะฮะ การยิงธนูทั่วไปมันก็จะพุ่งไปปักศัตรูแบบทำให้ศัตรูตายธรรมดานะฮะแต่ว่าสำหรับเกมนี้นะ มันสามารถฆ่าไททันได้ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียวนั่นเองนะฮะ เกสจะเป็นไงเดี๋ยวผมทำให้คุณผู้ชมดูนั่นเองนะฮะ เพราะว่าการยิงธนูของซาชานั้นมีความรุนแรงมากกว่าระเบิด RPG หรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นเองนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้จะติดเหลืองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าไอ้ไททันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโป๊เปลือยนั่นเองนะฮะ ก็ติดเหลืองก็ช่างมันนะครับก็เล่นให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเนาะโอเคยิงไปเลยจ้า <laughs> คือเมื่อกี้โม้อย่างดีเลยนะว่าการยิงธนูของซาชานั้นรุนแรงยิ่งกว่าขีปนาวุธแต่ว่าเมื่อกี้มันคืออะไร มันคืออะไร มันคือการที่ยิงไปแล้วมันไม่โดนจุดสำคัญนั่นเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวเราจะมายิงกันใหม่นะครับเราจะยิงทางด้านของลูกตามันแล้วกันนะ ก็ยิงไปเลยนะก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเค โอเคจังหวะนี้แหละมันทุบพื้นแล้วเราก็ควรที่จะ พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ฟันมันอย่างหล่อเท่นะ หล่อเท่บ้าอะไรล่ะ damage 400 เองอะคุณผู้ชมถือว่ากระจอกนะสำหรับการที่เรานั้นทำ damage ได้แค่เพียง400นั่นเองนะ โอเค เฮ้ยจังหวะนี้แหละเราก็จะยิงธนูไปที่ท้ายทอยของมันแบบ easy game easy life นี่นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับสำหรับ damage ของธนูของซาชานั่นเองนะมันสามารถฆ่าไททันได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า อะไรเนี่ยคุณผู้ชม อยู่ดีๆมันก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็หายตัวไปแบบนินจาแล้วนะ โอเคนะตอนนี้เราก็อุ๊ย เจอแล้วนะครับสำหรับไททันตัวใหม่แล้วก็ ยิงไปที่ลูกตามันเลยโอเคจังหวะนี้แหละ แล้วก็จะอ้อมไปข้างหลังแบบหล่อเท่นะ จื๊บพุ่งไปทำ damage 938 ถือว่ายังกระจอกอยู่นั่นเองนะฮะ เมื่อกี้มันควรจะขึ้นพัน damage แต่ว่ามันก็ไม่ขึ้นนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เกิดไวเกินไปปะเนี่ย โอเค แล้วก็ยิงธนูไปเหมือนเดิมเลยนะ ก็ตายห่าไปซะนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย <laughs> โอเค ใครทันเพลงนี้ก็ทันไปนะครับ จื้ออ้อมมาข้างหลังแบบหล่อเท่อีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะมาลอง skill หยุดเวลากันแล้วกันเนาะ โอเค skill นี้ก็จะเป็นการเลือก stand ออกมาแล้วก็ The World โต ภาษาญี่ปุ่น The World หรือโตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ไปฟันแบบหล่อเท่เหมือนเดิมนะ คือว่านะคุณผู้ชมนะสำหรับตัวซาชานี้ผมว่าการทำ damage โดยการฟันหรือว่าการยิงธนูนั้นมัน การยิงธนูมันแรงนะฮะแต่ว่าการทำ damage ด้วยใบมีดนั้นมันค่อนข้างที่จะต่ำนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นแล้วฆ่าไททันได้ damage สูงๆผมว่าควรที่จะไปเล่นตัวทางด้านของมิกาสะหรือว่ารีไวกันแล้วกันนะ สำหรับซาชานั้นมันทำ damage ได้น้อยนะ เท่าที่ผมดูมานั่นเองนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปฆ่าอีกตัวกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม ขึ้นหลังคา อุ้ยตกหลังคาเฉยเลยคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปใหม่นะ โอเคเราจะเปลี่ยนเป็น skill ยิงธนูแบบ หล่อเท่กันอีกแล้ว อาฮ่า ตานี้เรายิงตรงคอมันก็ตายนะคุณผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหายตัวกันก่อนดีกว่านะฮะ เมื่อกี้ผมฟังว่าผมเห็นมันอยู่แถวๆนี้นะ เฮ้ยยังไงตาแดงมาเลยนะ ยิงธนูไปแล้ว เอ้ยตายไป สำหรับธนูของซาชานั้นก็ค่อนข้างที่จะมี damage ที่รุนแรงเลยนะต่างจากใบมีดนั้นค่อนข้างที่จะกระจอกง่อยๆนะคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะและถ้าเกิดมีเสียงรบกวนยังไงก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะฮะโอเคไปแล้วบ๊ายบายแล้วก็ รอต่อไปนะครับสำหรับเกม Attack on Titan 2.0 นั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคบ๊ายบายลาฝันดีคุณผู้ชม